The entire town now
เอาละกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่คือการสรุปเนื้อเรื่อง Quantum Break episode ที่ สิบสี่ episode สุดท้ายครับ โดย episode นี้ผมขอเน้นไปที่เนื้อเรื่อง
Time was broken,
ช่วงสุดท้ายล้วนๆเลยนะ
working out of sync.
ครับ
The city was in a state of chaos.
แจ็คที่กลับมายังช่วงเวลาปัจจุบัน เขากำลังเดินทางมาที่ศูนย์บัญชาการใหญ่ของโมนาร์คเพื่อช่วงชิงเครื่อง ซี เอฟ อาร์ ทว่าคนที่ ขวางทางเขาอยู่ตอนนี้ก็คือเลียม
The end of time was closing in.
And you still believed you could fix it?
เบิร์ก ระหว่างทางแจ็คจะได้รับการ ช่วยเหลือจากฟิโอนาเพื่อเปิดประตูชั้นต่างๆ
The solution was inside Monarch.
และเมื่อเขาเดินทางเข้าไปเรื่อยๆ จะพบว่าการแตกหักของเวลานั้นแย่ลงเรื่อยๆ เช่นกัน มันเหมือนกับว่ามีการซ้อนทับกันของเวลาและมันทำให้เสมือนกับเห็นภาพหลอน
Be careful, okay?
จากนั้นเขาได้เดินทางต่อไป แจ็คได้พบ กับหลักฐานข้อมูลที่บอกว่าเครื่อง
Paul was already gone,
ข้ามเวลาที่มหาวิทยาลัยถูกย้ายมาตั้งภายในบริษัทโมนาอีกด้วย
but he left behind the one thing I needed.
และในที่สุดเขาก็ไปถึงห้องทำงานของพอลครับ ที่ตอนนี้เจ้าของห้องไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แต่เหมือนกับว่าพอจะรู้ล่วงหน้า พอได้ติดต่อเข้ามาเพื่อบอกกับแจ็คว่าเขารู้ว่าแจ็คอยู่ที่นี่เพื่อมาขโมยเครื่อง ซี เอฟ อาร์ บทสนทนาจะเป็นการชิงไหวชิงพริบกันครับ โดยที่แจ็คไม่รู้เลยว่าพอนั้นไปที่สระว่ายน้ำแรดเบอร์รี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
My office alarm went off. Is that you skulking around, Jack?
Fuck you. I'm done playing games. I'm here for what you stole.
Yes, of course. The C F R. If you understood just how much depended on that, you'd leave it alone. But I know you don't care.
You're right. I don't. And it looks like you're not here to stop me.
Yes. Yes, everything will play out as it has to play out. I'll see you very soon, Jack.
เอาละครับ จากนี้แจ็คจะไปชิงเครื่อง ซี เอฟ อาร์ โดยเขาจะต้องเอาชนะเลียมเบิร์กให้ได้ ซึ่งเบิร์กนั้นได้เปิดเครื่องป้องกันไม่ให้แจ็คใช้พลังของเขาได้ ครับ
Just one of you. Really? Look, you have to realize you're not gonna keep me from the C F R. You don't look like you're in any shape for this. Emily. Have it your way.
Of course I got this. Don't do it, man. Just stay down.
Fuck you. I've got too much riding on this. You're, you're not going anywhere.
It took eleven years for Will to build the countermeasure. Beth died for it, and I knew it could fix the fracture. This fucking thing. The problem was, I didn't have a clue how to use it.
แจ็คได้ เครื่องซีเอฟอาร์
The only person who did
มาแล้วครับ แต่ว่าเขาไม่รู้วิธีใช้ ทว่าแผนการของเขาก็คือใช้เครื่องข้าม
was dead.
เวลา ของพอที่ถูกขนย้ายมาที่นี่
Monarch had a way of getting to him before that ever happened.
เดินทางข้ามเวลากลับไปเมื่อวาน อีกครั้งเพื่อไปช่วยวิลพี่ชายของเขา
University time machine.
Jack, in here! Hurry! Targets have escaped the lab!
What's up, fellas?
Oh, shit!
แจ็คย้อนเวลากลับมาได้สำเร็จโดยเขามาในช่วงเวลาที่เกิดความผิดพลาดขึ้นได้ไม่นาน เจ้าหน้าที่โมนากำลังบุกเข้ามาครับ เขาในอดีตกับวิลเพิ่งหลบหนีออกไปจากห้องทดลอง ทว่าเขาไม่สามารถตามไปได้เพราะว่าทางเข้าถูกล็อกเอาไว้ ฉะนั้นเขาจึงต้องหาทางอื่นเพื่อไปให้ถึงวิลก่อนที่เขาจะถูกพอลสังหาร การเดินทางของเขามันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนแรกมันคือผลกระทบจากการกระทำของเขาเอง ชวนให้เราคิดถึงคำพูดของพอลว่าเวลานั้นหมุนเป็นวงกลมและมันไม่มีทางที่จะกลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วได้ แม้กระทั่งการกลับไปช่วยวิวก็ตาม บางทีวิวอาจจะไม่ได้ตายก็ได้
Prime, we've got the time machine core in transit.
Beth.
It doesn't have Trigger. I never wanted this.
Jack, you saved me.
แจ็คช่วยวิลเอาไว้ได้สำเร็จครับ ซึ่งอาจแปลอีกนัยยะหนึ่งก็คือแจ็คไม่ได้เห็นวิลตายกับตาตัวเอง ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับว่าบางทีวิลอาจจะไม่ได้ตายจริงๆ แต่เขากำลังเดินหน้าแก้ไขการแตกหักของเวลาร่วมกับแจ็คในอนาคตที่ย้อนเวลากลับมานั่นเอง ทีนี้บทสนทนาของทั้งสองบอกว่าแจ็คนั้นต้องการย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องราวทั้งหมด แต่วิลห้ามเอาไว้ครับ เพราะวิลรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ ซึ่งผมเดาว่าน่าจะหมายถึงเหตุการณ์ทั้งหมดนับจากนี้ย้อนกลับไป จากนี้ทั้งสองจะต้องหาทางออกจากห้องสมุด
Yes.
เพื่อกลับไปยังสระว่ายน้ำแรด
Gotta get back to my time machine.
เบอร์รี่
Gotta get us back to the time where you came from. The future.
No, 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 no.
It's the only way.
We need to stop the fracture here, in this time. Now.
Oh, Jack, listen to me. The fracture wasn't fixed in the time where you came from. So fixing it here, it's always gonna fail.
People are going to die, Will. You haven't seen what happens between now and then.
No, but you have. What you have done has set in motion a chain of events that cannot be broken. And if it could be broken, it could jeopardize the entire world.
Look, we don't know that for...
We get one shot at this. There's too much at stake, Jack.
Look, I know the stakes, okay?
Then you gotta let go, Jack. Everything you have done to get to this place is necessary. Trust me. The past is set, but the future isn't. Right?
เกิดการหยุดของเวลาขึ้นทำให้แจ็คได้พบกับเบธอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจที่วิลพูดว่าเราไม่อาจแก้ไขอดีตได้ เขาจึงเลือกที่จะไม่สัมผัสเบธและเดินหน้าตามแผนเดิมต่อไป ทั้งคู่กลับมาที่สระว่ายน้ำและกำลังเดินทางเข้าสู่เครื่องข้ามเวลาเพื่อย้อนกลับไปในอนาคต
All right, you go to the future. A little after your time of departure.
ในช่วงเวลาที่ แจ็คบุกไปยังบริษัทโมนาร์คแล้วได้ เครื่องซี
Before the fracture stopped time permanently.
เอฟ อาร์มา
I don't know. I'm a, I'm a little concerned about this.
It'll be dangerous.
Of course it'll be dangerous. At this point, what isn't? But I have been curious to try this. Wow. Wow, I never imagined it would be like this.
Crap. Hang on, Will. I'll...
พอและเจ้าหน้าที่โมนาร์คมารอพวกเขาอยู่แล้ว ทว่าก็เกิดการแตกหักของเวลาทำให้ทุกอย่างหยุดลงอีกครั้ง แจ็คพยายามจะช่วยวิลแต่พอที่มาถึงพอดีได้ขัดขวางเอาไว้ และนี่เป็นการเผชิญหน้ากันครั้งสุดท้าย พอต้องการเครื่อง ซี เอฟ อาร์ คืนเพื่อใช้เป็นเครื่องป้องกันให้กับ Lifeboat Protocol ส่วนแจ็คที่เชื่อว่า ซี เอฟ อาร์ จะยุติการแตกหักของเวลาได้ ฉะนั้นจุดยืนของทั้งสองแตกต่างกันครับ และจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ได้มันไป
Better not, Jack. I don't know how Will managed to get here, but forget him.
This is bigger than the two of us. You know time's about to stop for good.
Yes, it is. Hence the lifeboat program.
A bunch of desperate people sitting around in a bunker somewhere waiting for the inevitable? Jesus, Paul.
You stole the C F R, Jack.
I stole it?
And the plan depends on it. So, I'll take that back now, please.
I can't do that.
I know.
Tony,
Hey, Will, hey.
It's okay.
Jack. What? Never mind. Tell me later. We got work to do.
เอาละครับพอแพ้แล้ว
It'll be a universal event.
จากนี้สองพี่น้องจะใช้ ซี เอฟอาร์ไปยึดเข้าสู่แกน
I'll take your word for it.
กลางและใช้เครื่องข้ามเวลาเป็นตัวกระจาย
Doesn't mean I...
สนามพลังงาน
What do you need?
โดยแจ็คจะใช้พลังงานของเขาถ่าย ประจุโครนอนให้เพื่อเริ่มกระบวนการแก้ไขทั้งหมด
Countermeasure's charge is low. Only a chunk of chronon particles. A jump start. That's you. Don't stop. Hurry up! It's working. It's like I'm pushing against the, the entire goddamn universe. I got it!
The countermeasure. It stitched time back together everywhere. The destruction couldn't be undone. The lives we lost were real. But we fixed it.
Jack.
<sighs> Will. Clocks kept on ticking. Come on. Come on. <sighs> I think we just saved the universe.
Yeah. Where's Paul?
He's dead. He's gone. I don't know. It doesn't matter. Will, he was wrong about everything.
Was he?
Will. The countermeasure worked.
Whoa. Countermeasure burned out. Okay.
ผลที่ตามมาก็คือเวลากลับมาเดินตามปกติอีกครั้ง แต่อะไรที่ทำลายไปแล้วหรือว่าแม้กระทั่งชีวิตที่สูญเสียไปไม่อาจย้อนคืน แต่พวกเขาก็ทำสำเร็จ ยังไงก็ตามพอได้หายตัวไปครับ
Buy a choice
เครื่อง ซี เอฟ อาร์ Overheat แล้วก็พังลง ทว่าเกิดความผิดปกติขึ้นกับแจ็ค อาการของเขาคล้ายๆกับพอลซึ่งมันก็คือโครนอนซินโดรมนั่นเองเรื่องราวตั้งแต่ต้นพอบอกเสมอว่าเวลาได้ถูกวางไว้หมดแล้ว เราไม่มีทางแก้ไขและเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่แจ็คทำได้ คำถามก็คือเขายังเชื่อแบบนี้อยู่หรือไม่หลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้น และสิ่งที่เขาได้เห็นแบบเดียวกันกับพอล เขาจะยืนยันตามที่พอลบอกไหมว่า จุดจบของเวลาจะยังมาอีกรอบหรือเปล่า นี่เป็นคำถามสุดท้ายของผู้หญิงที่สัมภาษณ์เขาตั้งแต่เริ่มเกมครับ และแจ็คไม่ได้ตอบคำถามนั้น เพราะในใจของเขารู้แค่ว่าเขาจะกลับไปช่วยเบธ
One more question.
ให้ได้ก็แค่นั้นเอง
Paul Serene's entire philosophy was that time is a set path and nothing can be changed. At the time, you obviously disagreed. But after everything you've seen and done, we need to know. What do you believe now? Was he right? Or is it possible to change things?
I'll come back for you.
เอาละครับ เรื่องราวยังไม่จบนะครับ ในเรื่องจะมีต่ออีกนิด หน่อยหลังจากจบ
You've been very patient with us
End Credit ซึ่งเรื่องราวจะเฉลยว่าแจ็คได้รับเชิญให้มายังบริษัท
and very helpful. Thank you.
โมนาร์ค
Yeah, well, that patience is starting to wear pretty thin.
เพื่อสัมภาษณ์ เรื่องราวทั้งหมดที่เขาและวิวได้ช่วยโลกเอาไว้
Of course.
ทว่าในแว็บแรกที่เขาเห็นมาติน มันทำให้เขารู้สึกระลึกได้ถึงคนอีกคนที่เขาเข้าใจว่าเป็นภาพลวงตา
Right outside.
ในช่วงที่บุกเข้ามาแย่งชิง ซี เอฟ อาร์ ครับ ซึ่งผมเดาว่าเรื่องราวพยายามจะบอกเป็นนัยๆว่า
Mister Joyce.
คนคนนั้นก็คือมาติน มันก็เลยไปตอบคำถามด้วยครับว่าทำไมมาตินถึงยังไม่ตาย ทำไมเขาถึงเอาชนะเจ้าหน้าที่ติดอาวุธถึงสี่
Finally. Thought you wanted to talk, not get my life story.
คนใน ลิฟต์ได้ด้วยมือเปล่า มา ตินจึงเป็นอีกคนครับที่มีพลังแบบเดียวกันกับพอลและ
Well, you were at the heart of all this. You can understand our need to find out exactly what happened.
แจ็ค ในส่วน ของแจ็คเขาก็มารับตำแหน่งของพอ ลต่อไป
I heard it's all been pinned on Paul.
ทว่าทั้งหมดที่เขาจะทำผมเชื่อว่าเขาจะทำเพื่อกลับไปช่วยเบธนั่นเอง
It's quite the feat.
ครับ
Paul Serene always danced to his own tune, you know that.
เรื่อง ราวของ Quantum Break ก็คงจะจบลงประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะ
He and his delusions did tremendous damage to me,
และผมต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ ชมทุกท่านที่ยัง
but we can still salvage this company.
ติดตามเรื่องราวของเกมนี้อยู่จนถึงตอนสุดท้าย
We could use a man like you.
ต้องขอบคุณจากใจจริง เลยนะครับ
It's not the same monarchy here, Mister Joyce.
เอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกับ The Moof ได้ทุกวันเวลา
Your exceptional qualities are obvious, and we both know you have certain needs our expertise could help with.
สองทุ่มครึ่ง วิดีโอ นี้สวัสดี ครับ
We can help each other.